สวัสดีครับ ผม เอ จากเพจ Sorare Thai Master นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมทำคลิปพิเศษที่จะมาเปิดการ์ดนะครับ ซึ่งการ์ดที่ผมจะเปิดก็คือในลีก เอเชียนะครับ ลีก Rare Asia ใน game week ที่ สองร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งผมได้ทำได้อันดับหนึ่งนะครับ อย่างเกินความคาดหมาย ก็คือใช้ทีมกังวอนนะครับ ห้า ตัว แล้วก็ได้ที่หนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะ พาไปเปิดเลยนะครับ เอาละครับ มาครับ มากด claim reward กันนะครับ โอ้โห มาแล้วนะครับ ตื่นเต้นมากเพราะว่า กลัวได้การ์ดไม่ดีนะครับ เพราะว่าโอกาสที่เราจะ ได้แชมป์อันดับหนึ่งนี้แทบจะ ไม่เคยคิดมาก่อนนะครับ ว่าจะทำได้นะครับ เอาแล้วนะครับ กดแล้วนะครับ ปึ๊บ tier หนึ่งนะครับ ได้ตัวจาก เบอร์ กองกลางนะครับ ทีมโห อัมวงซานนะครับ ผมอยากได้พอดีเลยตัวนี้ โอ้ย ตายละ อุ้ยไม่ เดี๋ยว ตื่นเต้นนะครับ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยว ทำใจแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมไป ดูใน Sorare Data นะครับ ว่าตอนนี้เป็นไอ เผื่อใครไม่รู้จักนะครับ เป็นตัวนี้เป็นปีกขวาของ อุนซานนะครับ แล้วก็เป็นตัวทีมชาติเกาหลีด้วย มีโอกาสได้ไปบอลโลกนะครับ แต่ผมขอพาไปดูราคาก่อน โอ้ย ตื่นเต้นเลยนะครับ แบบ ช็อกเลยอะ คือจริงๆ ตอนที่ดูในไพพูครับ ก็คือ มันมีตัวที่เราอยากได้ก็คือ แต่เราคือส่วนตัวชอบสไตล์ของพวกสไตล์ลากเลื้อยแบบนี้อยู่แล้ว เออ เป็นพวกปีกอะครับ ก็ ตอนนี้ก็ ราคาก็อยู่ประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย ดอลลาร์นะครับ ซึ่ง ยังตัวนี้แน่นอนว่าผมสามารถ ถือเก็บไว้ถึงปีหน้าได้เลย แล้วก็ตามปกติแล้วช่วงต้นฤดูกาลอะราคามันจะขึ้นอยู่แล้วครับ อืม แต่ ข้อเสียของ อัมวองซันจะมีอยู่ข้อหนึ่งก็คือ เขาจะได้ลงต่อจาก ตัว ยู ยี่สิบสอง นะครับ เพราะว่า ไอเกาหลีมันจะมีกฎที่ที่ต้องให้นักเตะ ยู ยี่สิบสอง ลงสนามก่อน มีลงสนามตามโควต้า ซึ่งอุนซานก็เลย ให้นักเตะ ยู ยี่สิบสอง ลงก่อน แล้วพอผ่านไปประมาณ ผมไม่แน่ใจเรื่องเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีอ่ะ เขาถึงจะเปลี่ยนตัว ยู ยี่สิบสอง ออก แล้วก็เอาเอาวองซานลงลงได้นะครับ ก็เนี่ยราคา ถ้าจุดสูงสุดเขาอยู่ประมาณถึง สองพัน ดอลลาร์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปลุ้นตอน ต้นฤดูกาลหน้าช่วง peak ๆนะครับ ก็ อ๋อ อืม ตื่นเต้น มันดีใจด้วยครับ ก็แบบได้ได้ตัวที่เราแบบอยากได้ก็ไปไม่ถูกเลยก็เดี๋ยวปั๊บเดี๋ยวผมไปเปิดเงินรางวัลอีกด้วยนะครับ ก็ อันนี้ก็ได้สองร้อยดอลลาร์นะครับ ก็เขาไอ อี เทส มันก็ตีค่าเป็นสองร้อยดอลลาร์อยู่แล้วเนี่ยแล้วก็ต่อมานะครับก็ Star Common ได้ปารีสอยู่แล้ว น่าจะซ้ำแน่เลยเออเบอร์ยี่สิบสามอ๋อ ได้ดอนนารุม่าป่ะผมทำ full full stack ปารีสได้เลยเนี่ย ขาดแค่กองกลาง กองหน้ามีครบเลย เนย์มาร์เมสซี่ เอ็มบัปเบ้ มีครบหมดละแล้วมีดอนนารุม่าอีกครับก็ก็ค่อนข้างดีใจครับ ได้อามองซานนะครับ เป็นมิดฟิลด์ด้วยก็จริงๆก็ใช้คิมดาวอนเป็นกองหน้าอามองซานเป็นกองกลาง แล้วก็อาจจะต้องยังใช้โกของของกังวอนอยู่นะครับ แล้วก็กองหลังอยู่ แต่ก็น่าจะช่วยให้ทีมผมอัปเกรดขึ้นมาได้เยอะเลย เดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยไปดูว่าเราจะใช้กับตัวเนี้ยในลีกไหนหรือยังไง เดี๋ยวขอไปนั่งคิดวิเคราะห์ก่อนนะครับ ก็คลิปนี้เดี๋ยวก็ต้องเออจบแค่นี้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำคอนเซปต์การเล่นกังวอนที่เป็น full stack ก่อนที่ที่ทำมาถึงเกม week ที่สองเก้าห้า ซึ่งผมวางแผนมาเป็นเดือนนะครับสองน่าจะประมาณ สอง เดือนได้ว่าเราจะใส่ full stack กังกังวอนใน week ที่ สองร้อยเก้าสิบห้า คือมันไม่ได้มันไม่ได้มาไม่ได้จัดมั่วๆปุ๊บแล้วจัดนะครับ ก็เหมือนวางแผนมาเป็นอย่างดีเหมือนกันเดี๋ยวผมก็จะมาช่วยแนะนำในใน week หน้าๆนะครับครับ ขอบคุณมากครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวเขียนในเพจดีกว่า <laughs> ตอนนี้แบบตื่นเต้นมากครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ